รุ่นท็อปออปชั่นจัดเต็มนี่เลย Honda CR-V 1.6 DT EL 4 Wheel Drive เป็นปี 2018 และเป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซลตัว 7 ที่นั่งนั่นเอง กระจังหน้าโครเมียมมีโลโก้ Honda มาให้ด้วย และในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED เลย มีพร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED และตัวรถเป็นสีขาวมุกเป็นสียอดนิยม และในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 เป็นแม็กลาย two-tone มาพร้อมด้วยยางโตโย ปลายปี 2021 เลยนะครับ ตุ่มยางหน้ายางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยและในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น LED ที่ปลายกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งซ้ายขวา และที่สำคัญนะครับนี่ยังมีกล้องนะครับที่ปลายกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Honda Lane Watch นั่นเองนะพร้อมด้วยฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีกล้องมองหลังมาให้ในตัว ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะครับ และในส่วนของด้านในนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านในออปชันด้านในกันนี่เบาะนั่งแถวด้านหลังนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำปีกเบาะยังแน่นยังตึง ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลย และยังมีแอร์นะครับสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีแอร์2ช่องมีช่อง USB มาให้ด้วย และแอร์ด้านบนสำหรับผู้โดยสารแถวด้านหลังหรือตอนสุดท้ายนั่นเอง และในส่วนของคู่หน้าจะได้เบาะปรับไฟฟ้า 2 ฝั่งซ้ายขวา ปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลย และในส่วนของ หน้าจอนะครับจะได้หน้าจอทัชสกรีนตรงรุ่นจากโรงงานนะครับมีแผนที่นำทางและยังมีกล้องนะครับที่ปลายกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือเกียร์ปุ่มกด เฉพาะตัวเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปเท่านั้นนะครับพวงมาลัย multifunction มีเพิ่มลดเสียงมี cruise control มาให้ด้วย และในส่วนของเลขไมล์คันนี้ไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้น และมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ คู่มือ book service กุญแจสำรองอยู่ครบนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอแน่นอน และในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหน้านะครับของตัวรถกัน นี่เดี๋ยวให้ดูเริ่มต้นกันด้วยนะครับ โครงสร้างกันก่อนเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมๆนะครับสติกเกอร์มอกรูกลมๆนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเรียงตัวสวยอยู่ครบเลยนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆ เบ้าโช้คสองฝั่งซ้ายขวานะครับรอย marking รอยแต้มสีจากโชว์รูมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด และเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ และสำหรับราคาวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษกันเลยนะครับ เหลือเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้สามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยกรณีลูกค้าซื้อสดร้านเราไม่บวก VAT ฟรี VAT 7% ฟรีค่าโอนให้ด้วย และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดไปเลยครับ 7 ปีหรือ 84 งวด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะครับ และใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาเราก็มีบริการนะครับส่งไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลย ไฟแนนซ์อนุมัติไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ และใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องที่นี่เท่านั้น